โอเคครับ ก็สวัสดีครับ จบลงไปแล้วกับ <coughs> แดงเดือดนะครับโอ้เสียงแห้งเสียงแห้งก็เรียบร้อยครับวันนี้เราก็ไปดู แดงเดือดกันที่งาน เอ็น อาร์ นะครับร้าน Big Boss นนทบุรีนะครับเป็นงานแดงเดือด ที่จัดโดยคาราบาวนะครับ ผลสุดท้ายครับจบลงด้วยการกินกันไม่ลงนะสองประตูต่อสองนะครับ ซึ่งเป็นลิเวอร์พูลเนี่ย ยิงขึ้นนำก่อนจากลุยดิอาร์สนะครับนาทียี่สิบสามนะครับแล้วก็เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส มายิงในครึ่งหลังนะครับตีเสมอจากลูกยิงไกลนะ ข้ามตัวสามประตูเคเลเฮอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ไมนูแล้วฮะไมนูครับพลิกตัวครับแล้วก็ปั่นบอลโค้งสวยงามครับผ่านมือเคเลเฮอร์อีกแล้วไป เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็นาทีที่แปดสิบ แปดสิบสองนะสุดท้ายก็เป็นท้ายเกมอีกแล้วนะแมนยูเสียจุดโทษ ให้กับลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของ โมซาลาห์นะครับยิงเข้าไปได้ ซึ่งรูปเกมฮะก็ครึ่งแรกเนี่ยช่วงประมาณหน้าห้านาทีแรกเนี่ย แมนยูเนี่ยค่อนข้างบุกได้เยอะเลยนะครับบุกได้เยอะมากๆแล้วก็มีโอกาส นำบอลเข้าไปก้นตะข่ายได้แล้วนะครับแต่เป็นล้ำหน้านะครับ แต่ ผ่านช่วงห้านาทีแรกไปเนี่ยสุดท้ายเป็นลิเวอร์พูลครับพับสนามบุกอย่างโอ้โหหนักหน่วงนะครับ จน มี stat มาตอนพักครึ่งนะว่าครึ่งแรกลิเวอร์พูลยิงไปสิบห้าแมนยูยิงได้ศูนย์ครับจำนวนการยิงนะฮะ ส่วนต่ำครึ่งหลังเนี่ย เหมือนเทนฮากมันก็ไม่ได้แก้เกมอะไรหรอกนะแต่เหมือนนักเตะมันเอาขึ้นเฉยๆ นะครับเหมือนมันมันใจมันได้ขึ้นมาเฉยๆนะครับ ก็ตามนั้นแหละ คือ คือนักเตะถ้ามันเอาจริงอะมันเล่นได้ครับถ้ามันเอาจริงมันเล่นได้ สุดท้ายพอนำ สองหนึ่ง เนี่ยตั้งใจกลับมาปิดเกมนะครับซึ่ง แมนยูไม่เคยปิดได้อยู่แล้วเรื่องการแบบว่านำแล้วปิดเกมยังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่า เดี๋ยวคอยดูเลยนาทีแปดสิบไปเลยน่ากลัว แล้วคนที่น่ากลัวคือใครเอเลียต พูดกับเพื่อนอยู่แมปๆนะครับ เรียบร้อยเป็นเอเลียตนะครับเรียกจุดโทษได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ลุ้นกันเหนียวเหนียว นะครับ แมนยูก็ตัดแต้มลิเวอร์พูลไปนะครับ ปีนี้ผลงานกับลิเวอร์พูลแดงเดือดค่อนข้างดีสำหรับแมนยูนะครับ นะครับเกมก็ประมาณนี้ครับ มาตามลุ้นตามเชียร์แมนยูกันต่อว่ากับทีมอื่นจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเหมือนที่บอกไว้คือ เหมือนมันเอาอะเจอลิเวอร์พูลมันเอา นะฮะส่วนทีมอื่นมันไม่เอา เอองงเหมือนกัน นะครับเด็กผีแยกย้ายนอนครับพรุ่งนี้เช้าทำงานครับ เดี๋ยวเจอกันครับ